พอดีน้องแมวมีอาการแบบในคลิปครับผมพาน้องไปตรวจแล้ว ผลตรวจเลือดวิจัยออกมาว่าน้องเป็นโรค FIP ครับน้องมีน้ำในช่องอกครับเจาะน้ำออกไปแล้วครั้งหนึ่ง น้ำประมาณ 270 ซีซีเป็นห่วงน้องมากครับ วันนี้กับเมื่อวานพาน้องมาพ่นยาที่คลินิกครับน้องเริ่มมีอาการหายใจทางปากแต่หมอยังไม่ดูดน้ำออกให้กินข้าวเองได้ปกติไหมครับต้องป้อนครับเขาไม่ยอมกินเองแต่ป้อนได้เยอะครับมีมะโฮแล้วใช้ยาอาหารเสริมอะไรบ้างครับที่ให้ทุกมื้อก็มีมะโฮแล้วก็อัลบูมินผสมกับอาหารเปียกครับ หมอเขาบอกผมว่าไม่อยากเจาะน้องกลัวน้องเป็นอันตรายเนื่องจากต้องวางยานะครับเมื่อน้องเริ่มดูแข็งแรงขึ้นมันก็จะลดเองครับโดยปกติน้องแมวที่ทานมะโฮต้องแข็งแรงขึ้นครับก็เจาะได้ครับแต่อยู่ที่หมออีกที ใช่ครับน้องดีขึ้นกว่าตอนกินยาครับ มีรูปน้องแมวตอนนี้ถ่ายให้ดูได้นะครับขอบคุณมากครับ พาน้องดูดน้ำรอบที่ 3 มาครับได้ประมาณ 300 ซีซีหลังจากดูดรอบก่อนประมาณ 8-9 วันครับน้ำผมไม่ค่อยห่วงว่าจะมาไวหรือมาช้าครับแต่หลังกินมะโฮคู่อัลบูมินสุขภาพน้องดีขึ้นค่อนข้างเห็นชัดครับต้องดีขึ้นครับถ้าทำตาม 100% ไม่นอกเหนือจากนี้ น้องแมวอาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับดีขึ้นครับน้องถ่ายเป็นก้อนบ้างแล้วตอนนี้มีแรงร้องเร่งเวลาจะกินแล้วครับตั้งแต่วันไปเจาะน้ำออกล่าสุดก็ไม่ได้พาไปหาหมอเลยครับดีใจด้วยครับดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ สอบถามครับน้องแมวเป็นยังไงบ้างครับสบายตัวขึ้นเยอะครับ ว่าจะพาน้องไปอาทิตย์หน้าครับแต่อาการแบบนี้น้องคงไม่ได้เจาะแล้วครับ